สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YommaTood ของทุกคนก่อนรับชมคลิปกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับใกล้จะ 1,000 sub แล้วแล้วก็ฝากช่อง Slum Boy Channel ด้วยนะครับ ช่องนี้นี่เรื่องเซิร์ฟจีนนี่ยืนหนึ่งเขาแปลอย่างละเอียดแล้วก็อธิบายทุก skill อย่างละเอียดนะใครที่สนใจดูตัวพวกร่าง2หรือว่าตัวที่จะเข้ามาในอนาคต ไปส่องช่อง Slum Boy Channel ได้เลยครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง skill ของ kiyota ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาทั้งมือใหม่มือเก่าจะกดท่า จัมบล็อกหรือว่าท่ากด fade ไม่ติดนะ อย่างแรกเราไปดู skill ก่อนดีกว่า skill ที่มีปัญหาบ่อยๆคือท่านี้ จัมบล็อกนี่ คือถ้าปกติ jump dunk ปกติมันก็ได้นะถ้าคนแบบอาจจะยังไม่ชินหรือกดไม่ค่อยทันนะเรากด step jump แล้วก็กด dunk ธรรมดาได้นะ แต่ว่าความเร็วอ่ะมันจะ ต่างกันชั่วเสี้ยววิหนึ่งเท่านั้นถ้ากดใช้ จัมบล็อกเป็นอาจจะบล็อกยากกว่ามากเลย ในการกด จัมบล็อกเนี่ยเราต้องกด step jump ใช่ไหมแล้วก็กดท่าส่ง มันก็จะขึ้นเป็นจังหวะ dunk เร็วขนาดนี้ หลายๆคนอาจจะยังกดไม่ค่อยเป็นนะบางทีติดบ้างไม่ติดบ้างเดี๋ยวผมมีวิธีให้กดติด ได้บ่อยเกือบทุกครั้งคือถ้าเล่นบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวเป็นแน่นอนเดี๋ยวกด dunk บ่อยๆได้แน่นอน อีก skill หนึ่งคือ เลี้ยงบุกถอยหลัง skill นี้ในกรณีที่ว่ารับบอลจากเพื่อนแล้วเราจะ step back ถอยหลังนะคือหลายๆคนอาจจะกดไม่ติดถ้ากดไม่ติดมันจะกลายเป็นท่านี้แทนปุ๊บมันจะเป็นหมุนซ้ายหมุนขวาแทนถ้าสมมติกดไม่ติดเดี๋ยวก็มี ทดสอบให้ดูท่านี้กดง่ายมากๆเดี๋ยวลองดูตามผมแล้วกันนะ โอเคไปดูกันในโหมดฝึกซ้อม ใครที่มีปัญหาเนี่ยผมว่าคลิปนี้ก็โอเคนะพอตอนแรกผมก็มีปัญหากดไม่ค่อยติดนะแต่ว่าพอมีเพื่อนในทีมเนี่ยเขาแนะนำมาผมก็ลองเปลี่ยนวิธีการกดดูมันใช้ได้จริงแบบเรากดง่ายมากๆเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมปิด skill ไม่ลด cooldown ก่อน เราจะมาลองกันที่ skill แรกดีกว่าที่ผมว่ามันกดง่ายกว่านะก็คือ step back ถอยหลังยิงนะ อันนี้คือถ้ากด step back ถอยหลังยิงปกติที่ว่าเราไม่ได้รับบอลจากเพื่อนนะแต่ที่จะมีปัญหาคือถ้าเรารับบอลจากเพื่อนเราจะ step back ถอยหลังอ่ะอันนี้คนจะกดไม่ติดบ่อย หลายๆคนอาจจะกดแบบนี้ปุ๊บ บางทีจะกดติดเป็นท่านี้บ้างเพราะว่ามือเราไม่รัวพอ บางทีเรากดเบิ้ลปุ๊บไม่ติดบ้างบางทีกดเบิ้ลปุ๊บ เนี่ยมันก็ไม่ติดอย่างนี้เดี๋ยวบางทีก็กดเบิ้ลแล้วกลายเป็นแบบเลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวา เนี่ยบางทีอันนี้มันจะกดยากมากวิธีแก้ก็คือเรากด step jump ค้างไว้ปุ๊บ พอจังหวะที่เรารับบอลได้แล้วเราก็กด shoot มันก็จะติดแบบติดง่ายๆเลยคือเรากดค้างไปเลยปุ๊บเห็นไหม หลายๆคนอาจจะกดเบิ้ล step jump kiyota 2ทีนะอันนี้ผมกดแค่ทีเดียว เห็นไหมทุกคนเห็นนิ้วผมไหมเมื่อกี้ อันนี้ง่ายมากๆเลยนะ ลองใหม่ลองใหม่อีกทีปุ๊บ เห็นไหม บางทีอาจจะดูไม่ทันนะ เดี๋ยวผมมีภาพช้าให้ดู เนี่ยบางทีถ้าสมมุติเรากด double tap แบบบางทีก็กดไม่ติดบ้าง บางทีก็กดไปติดอีกท่าบ้างเนี่ย เนี่ยถ้ากดถูกมันก็จังหวะมันก็จะแบบนี้ แต่ว่าถ้ากดไม่ถูกมันจะเสียอารมณ์มาก เพราะฉะนั้นนี่กดค้างไว้ปุ๊บ พอได้บอลแล้วกดปล่อยแล้วก็กดชูแทนมันจะเป็นติด fade นะ ย้ำว่ากด step jump ค้างไว้ในจังหวะที่ว่าเราได้รับบอลแล้วเราก็รีบปล่อยกดชูต เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูกัน ส่วนถัดมาเป็นท่า dunk อันนี้คือท่า dunk ปกติเลยคือเรากด step jump แล้วก็กดท่า dunk ผ่านบล็อก อันนี้คือท่าปกติที่หลายๆคนบางทีอาจจะกดไม่ติด หรือว่าบางคนถ้าจะกดอึ๊บเนี่ย ถ้าสมมุติเราจะใช้ จัมบล็อกเนี่ย ถ้าจังหวะตรงปุ๊บมันจะกดติดเลย แต่ว่าถ้าจังหวะไม่ตรงอ่ะ มันจะกลับไปส่งให้เพื่อนนี่แบบนี้ แล้วผมมีวิธีแก้ทำให้ได้กดติดบ่อยๆนะ สำหรับผมมันอาจจะไม่ติด 100% บางทีมันอยู่ที่จังหวะด้วย แต่ว่ามันจะเพิ่มโอกาสให้มันติดง่ายมากขึ้น เราจะกดท่า step jump kiyota พอถึงบอลปุ๊บเราจะกดท่าส่งบอลค้างไว้ เดี๋ยวดู เห็นไหม เห็นนิ้วผมไหมเมื่อกี้ step jump kiyota ปุ๊บ เห็นไหม แบบนี้มันจะกดได้ค่อนข้างง่ายเลยนะ ถ้าเรากด จังหวะนี้ค้างไว้ นี้ผมกดผิดปึ๊บ เห็นไหม คือถ้าเรารีบกด step jump แล้วก็กดปล่อยปุ๊บบางทีจังหวะมันไม่ตรงมันจะไม่ขึ้น dunk ให้นะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ว่าเรากดท่าไอ้นี่ค้างไว้อะเปอร์เซ็นต์ที่ติดอะมันจะบ่อยมากๆ เพราะผมใช้แบบเนี้ยเลยมันเลยติดค่อนข้างบ่อยนะ โอเค ถ้า มีประโยชน์ก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ใกล้จะ 1,000 sub แล้ว ก็หวังว่าจะช่วยเพิ่มโอกาสในการกดติดให้กับเพื่อนๆได้นะ ลองไปทำดูผมมองว่ามันใช้ได้จริงนะ เพราะว่าผมก็ ก่อนหน้านี้ผมก็กดไม่ค่อยติดเหมือนกันจนผมใช้วิธีนี้คือติดแทบจะ 100% ยกเว้นถ้าจัมบล็อกนะ ถ้าจัมบล็อกบางทีแบบจังหวะมันอาจจะไม่ได้จริงๆบางทีมันก็ไม่ติดนะ แต่ว่าถ้ากด fade เนี่ย ถ้าผมไม่พลาดเนี่ย แทบจะ 100% เลย อันนี้คือง่ายสุดๆ ก็ไปลองใช้กันได้นะ ก็ใครอยากให้ทำอะไรมีอะไรก็แนะนำเข้ามาใต้คลิปได้นะครับ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อีกรอบหนึ่งซ้ำๆไปให้ครบ 1,000 คนขอบคุณมากครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ